เดี๋ยวเราเอาดินที่ผสมไว้นะครับมาปลูกผัก ใส่ตะกร้ากันนะฮะ อันนี้เป็นใบ กอไผ่นะใบไผ่นะครับเอาปู กันดินออกนะครับเพราะว่า ตะกร้ามีรูนะครับ ใส่ดินที่ผสมลงไปนะ เนี่ยตะกร้าเรามีรูนะครับ เดี๋ยวต้องเอา ใบไผ่ รองก่อนนะ แล้วก็ ใส่ดิน ที่ผสมไว้นะครับ ตะกร้าละ2 พั่วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเม็ดผักนะที่เราเตรียมไว้นะฮะ ใส่ลงไปตะกร้าละ1 หยิบนะครับ ตะกร้าละ1 หยิบ โรยครับ นี่เป็นเม็ดคะน้า โรยไปทั่วๆนะ ก็ครบแล้ว แล้วก็ เราก็เอาหน้าดินนะ ดินที่เราเตรียมไว้อีกอันหนึ่งนะหรือเป็นดินปลูกก็ได้นะ โรยปิดหน้านิดนึง นะ ก็ปิดหน้ามาเพื่อไม่ให้เม็ดมันดิ้นนะครับ ให้เม็ดมันอยู่กับที่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไป วางในที่ที่เราเตรียมไว้นะครับ โอ้นะฮะ วันนี้ก็ ทั้งหมด36ตะกร้านะครับ วางเรียงไว้นะ เรียงไว้เป็นช่องๆนะ อันนี้เป็นผักคะน้าทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราจะปลูกไว้กินเองนะครับ เอาไปเลี้ยงไว้นะครับ เราล้อม คอกไว้นะครับเพื่อป้องกัน สัตว์เข้ามาคุ้ยเขี่ยนะ อาจจะเป็นพวกหมาพวกไก่อะไรพวกนี้นะ นะครับเสร็จแล้ว36 ตะกร้านะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อครับเสร็จแล้วเราก็จะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาบัวมารดน้ำนะครับ ทุกตะกร้าเลย อันนี้ก็เป็นน้ำจาก บ่อนะครับบ่อธรรมชาติ เป็นน้ำฝนนะครับ เราสูบขึ้นมาไว้ที่ในสวนนะไว้สำหรับ รดผักนะครับ แล้วก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะครับ อันนี้เลย เดี๋ยวเก็บขึ้นมาก่อนนะครับ ใช้นะครับ น้ำ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ ฤดูนี้ฤดูฝน น้ำเยอะครับ นี่ก็เป็น คะน้าเหมือนกันนะ บ้านใครที่มีอุปกรณ์ เหลือใช้นะก็เอามา ใส่ดินนะครับแล้วก็ ปลูกผักกินนะครับ นี่ตะกร้านี้ที่เห็นว่าเยอะๆนี่คือเป็นตะกร้าขนมจีนนะครับไม่ได้ใช้แล้ว ไม่ได้ใส่ขนมจีนแล้วนะครับแล้วเอามา ปลูกผัก นี่ฮะ เดี๋ยวเรามารอผลครับ นะก็คือเราก็จะมีผัก ไว้กินเองนะครับ เยี่ยมไหม